สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Football Manager 2026 นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น episode ที่ 1 นะครับหลังจากที่ผมห่างหายมาเนิ่นนานนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเปิดโผรายชื่อโค้ชผู้ฝึกสอนนะครับที่เป็นฟรีเอเจนต์นะครับที่ดีที่สุดในตลาดนะครับซึ่งโค้ชเหล่านี้นะครับคุณสามารถไปคว้าตัวได้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยทันทีนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปดูรายชื่อโค้ชเหล่านั้นนะครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดอย่างแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงของระบบค่าพลังของโค้ชผู้ฝึกสอนแบบใหม่นะครับ ในภาคที่ผ่านมานะครับ 2024 นะครับ ค่าพลังของโค้ชผู้ฝึกสอนนะครับจะเป็นตัวเลขตั้งแต่ 1 ถึง 20 นะครับ แต่ในภาคปัจจุบันนะครับ 2026 นะครับ จะเปลี่ยนแปลงเป็น แสดงเป็นข้อความนะครับ ซึ่งแต่ละข้อความก็ จะมีค่าพลังค่าตัวเลขที่แตกต่างกันนะครับ ดังนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันนะครับผม ซึ่งแต่ละข้อความนะครับก็จะเทียบเท่ากับพลังตัวเลขเหมือนในภาคก่อนๆเช่นเดิมนะครับ อย่างคำแรกนะครับ unsuited นะครับก็คือ เท่ากับ 2 คะแนนนะครับ แล้วก็ reasonable นะครับเท่ากับ 4 คะแนน แล้วก็ competent นะครับ 7 คะแนน แล้วก็ average นะครับก็คือ 10 คะแนน แล้วก็ good 12 คะแนน แล้วก็ average เอ้ย โทษทีครับ very good 15 คะแนน แล้วก็ outstanding 18 คะแนน แล้วก็ athlete นะครับ 20 คะแนนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมจะมาแนะนำโค้ชผู้ฝึกสอนนะครับตำแหน่งละ 2 ท่านนะครับ โดยเริ่มที่โค้ชผู้รักษาประตูนะครับ จอห์นอันเตอร์เบิร์กนะครับผม อายุ 53 ปีนะครับผม ค่าพลังก็จะสังเกตเห็นว่า ของค่าพลังที่เกี่ยวกับประตูจะเป็น outstanding เลยก็คือ 18 คะแนนนะครับ แล้วก็ค่าพลังทางคุณสมบัติทางจิตใจนะครับ ก็มีตั้งแต่ very good ขึ้นไปก็คือตั้งแต่ 15 ขึ้นไปนะครับ โดยโค้ชคนนี้นะครับก็เป็น free agent นะครับ โดยค่าใช้จ่ายนะครับที่เราจะต้องการโค้ชคนนี้ก็คือ อยู่ที่ 1,900 ปอนด์นะครับต่อสัปดาห์นะครับ โดยค่าพลังของ โค้ชคนนี้นะครับก็คือ 4 ดาวครึ่งนะครับผม คนที่ 2 นะครับอาเดรียโน โบนายูตินะครับ ก็เป็นชาวอิตาลีนะครับ อายุ 58 ปีนะครับผม ความสามารถในด้านของประตูก็เป็น outstanding เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ 18 นะครับผม แล้วก็ คุณสมบัติทางด้านจิตใจก็ 15 บวกขึ้นไปทั้ง 3 อันนะครับผม โดยนะครับคนนี้บุคลิกภาพก็คือเป็นโอ้โหผู้รักความสมบูรณ์แบบนะครับ โดยเขาเคยเป็นโค้ชให้กับทางอินเตอร์มิลานด้วยนะครับผม โดยค่าเสียหายคนนี้จะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับ ก็คือ 2,300 ปอนด์นะครับต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะได้ 4 ดาวครึ่งไปครอบครองเช่นเดียวกันครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงโค้ช เรื่อง Fitness Coach นะครับผมโดยคนแรกนะครับมาริโอ มอนเตโรนะครับมาริโอ มอนเตโรนะครับก็เป็นชาวโปรตุเกสอายุ 61 ปีนะครับ ก็คนนี้นะครับมีค่าพลังของฟิตเนสนะครับเป็น athlete เลยก็คือ 20 เต็มนะครับแล้วก็คุณสมบัติทางด้านจิตใจก็ 15 บวกทั้ง 3 อันนะครับโดยค่าใช้จ่ายคนนี้นะครับก็อยู่ที่ 1,900 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็ได้ไปเลย 5 ดาวเต็มๆของอร่อยนะครับตัวนี้ดีจริงๆนะครับ ส่วนโค้ชผู้ฝึกสอนอีกท่านหนึ่งนะครับคนนี้โด่งดังมากเลยนะครับก็คือโฮเกอร์บอยช์นะครับอ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเป็นโค้ชของไบเยอร์มิวนิกนะครับที่ทำให้ไบเยอร์นั้นกล้ามใหญ่ทั้งทีมนะครับผมก็ โค้ชคนนี้นะครับเป็นโค้ชจากเยอรมันนะครับอายุ 50 ปีนะครับโดยค่าฟิตเนสนะครับก็เต็ม 20 แล้วก็ คุณสมบัติทางด้านจิตใจทั้ง 3 อันก็ มากกว่า 15 บวกนะครับแต่ว่าโค้ชคนนี้นะครับค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงนะครับ 10,500 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแต่คุณจะได้ 5 ดาวไปครอบครองนะครับก็อาจจะต้องลงทุนนิดนึงนะครับเพื่อนๆทุกท่าน ต่อไปนะครับเป็นโค้ชลูกตั้งเตะนะครับหรือว่า set piece นะครับโดยคนแรกนะครับชื่อว่า ปีเตอร์คราวีนะครับเป็นโค้ชเยอรมันนะครับอายุ 53 ปีนะครับซึ่งคนนี้นะครับลูก set piece นั้นพลังเต็ม 20 เลยนะครับแล้วก็ค่าคุณสมบัติทางด้านจิตใจนะครับก็ 15 12 นะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเขาเอาไปเป็นโค้ชในตำแหน่งอื่นก็ได้ Attack Defense ค่อนข้างดีหมดนะครับผม แต่ว่าโค้ชคนนี้นะครับก็จะต้องรับเขาเป็นใน ผู้ช่วยโค้ชเลยนะครับ Assistant Manager เท่านั้นนะครับถ้าเป็นโค้ชธรรมดาโอกาสรับยากพอสมควรนะครับผม แล้วก็ถ้าใครคุมแมนยูนะครับจะไม่สามารถดึงคนนี้ได้เนื่องจากเขาเคยคุมลิเวอร์พูลเป็นคู่แข่ง ที่อะไรคู่กัดกันแล้วกันเนาะ โดยค่าเสียหาย คนนี้นะครับจะอยู่ที่ 22,500 นะครับก็จะได้ไปเป็นโค้ช set piece ในระดับ 4 ดาวครึ่งเลยนะครับผม ทีนี้นะครับโค้ช set piece อีกท่านหนึ่งนะครับถ้าหากไม่สามารถที่จะดึงตัวปีเตอร์คาวีมาได้นะครับเราแนะนำอีกคนนึงก็คือ ไรเนอร์วินเมเยอร์นะครับก็คือเป็นโค้ชชาวเยอรมันเหมือนกันนะครับผม คนนี้อายุ 58 ปีนะครับแล้วก็ระดับลูก set piece ก็ <coughs> อยู่ในระดับ very good นะครับ15 12 15 อะไรอย่างเงี้ยครับค่าพลังก็จะอยู่ ในประมาณนี้นะครับซึ่งคนนี้เราสามารถดึงมาเป็นโค้ชตำแหน่ง set piece ได้แบบตรงๆเลยนะครับแต่ว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 6,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็จะได้ระดับ 4 ดาวไปใช้งานนะครับผม ต่อมานะครับเป็นโค้ชในตำแหน่งของ Possession หรือว่าการครอบครองบอลแบบในเรื่องของเทคนิคนะครับผมซึ่งคนนี้ของจริงแน่นอนทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับก็คือซีนาดินซีดานนะครับผมซีนาดินซีดานนะครับอายุ 53 ปีเป็นโค้ชชาวฝรั่งเศสนะครับผมโดยค่าพลังนะครับจะสังเกตว่าการครอบครองบอลกับ เทคนิคนะครับอยู่ในระดับ 18 นะครับส่วนค่าคุณสมบัติทางด้านจิตใจนะครับก็จะมีบางอันที่ต่ำนะครับและบางอันที่ดีนะครับอันนี้อยู่แล้วแต่เซฟของแต่ละท่านนะครับตอนที่ผมได้มาก็มี4ดาวนะครับบางครั้ง บางเซฟอาจจะเป็น 4.5 นะครับ ซึ่งเราจะต้องคว้าซีเนดินซีดานมาเป็นโค้ชไว้แน่นอนครับโดยค่าใช้จ่ายนะครับจะอยู่ที่ 7,000 นะครับ 7,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งดาวนะครับก็จะได้4ดาวไม่ก็4ดาวครึ่งนะครับแล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่ เซฟนั้นๆนะครับผม สำหรับโค้ชครอบครองบอลเทคนิคนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือจะมีชื่อว่ามาร์ติน ลันเกเกอร์การ์ดนะครับอายุ 53 ปีเป็นชาวเดนมาร์กนะครับผมก็ คนนี้นะครับก็ค่าพลัง outstanding ของการครอบครองบอลก็ 18 แล้วก็เทคนิคอยู่ที่ 12 แล้วก็ในเรื่องของคุณสมบัติทางด้านจิตใจก็ อยู่ในตั้งแต่ 12 ขึ้นไปนะครับ <coughs> ซึ่งคนนี้นะครับก็ค่าใช้จ่ายนะครับถูกมากนะครับ 1,600 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็ 4 ดาวได้ไปใช้งานกันเลยนะครับทุกท่าน ต่อมานะครับเป็นโค้ชในเรื่องของการครอบครองบอลแบบ tactical นะครับก็คือคนนี้นะครับชื่อว่า จิมเฟรเซอร์นะครับ <coughs> โทษทีครับ อายุ 48 ปีนะครับเป็นชาวอังกฤษนะครับ โดยค่าพลังก็จะอยู่ในระดับ very good นะครับกลางๆนะครับผมไม่ได้เด่นอะไรมากมายนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายนะครับจะอยู่ที่ 2,500 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็จะได้ไป 4 ดาวนะครับผม โค้ชผู้ฝึกสอนอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับในการครอบครองบอลแบบ Tactical นะครับก็คือ สตีฟ ฮอลแลนด์นะครับ <coughs> เป็นโค้ชชาวอังกฤษอายุ 55 ปีนะครับผมก็ ค่าพลังนะครับก็อยู่ในระดับที่ 12 กับ 15 นะครับ Good กับ Very Good นะครับก็ไม่ได้เด่นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคุณสมบัติทางด้านจิตใจจะอยู่ที่ outstanding very good แล้วก็ good เลยนะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับโดยค่าใช้จ่ายของนักเตะคนนี้นะครับก็อยู่ที่ 2,100 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับได้ไป 4 ดาวไปใช้งานนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Defense นะครับในส่วนของเทคนิคนะครับโดยคนนี้นะครับชื่อว่าดานิเอเล่ บาดินีนะครับเป็นชาวอิตาลีอายุ 61 ปีนะครับผมก็ค่าพลังนะครับจุดเด่นก็คือ Defense นะครับอยู่ในระดับ 18 นะครับแล้วก็คุณสมบัติทางจิตใจนะครับระดับ 15 บวกทุกอันนะครับโดยจริงๆคนนี้นะครับได้ทั้งแท็กติกแล้วก็เทคนิคนะครับ very good แล้วก็ good นะครับอยู่ที่เพื่อนๆเลือกใช้งานนะครับแต่ที่ผมแนะนำก็คือ เอาไปไว้ที่เทคนิคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้อีกคนหนึ่งที่เก่งระดับเดียวกันนะครับ ซึ่งคนนี้นะครับก็ค่าใช้จ่าย อยู่ที่ 7,500 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ เราจะได้ 4 ดาวครึ่งมาใช้งานนะครับผม คนที่ 2 นะครับ ในส่วนของ Defense แบบเทคนิคนะครับ จะมีชื่อว่าดาเวนเต้นะครับลูคาเรรีนะครับ เป็นชาวอิตาลีนะครับ อายุ 62 ปีนะครับ ผมก็จุดเด่นก็คือในเรื่องของ Defense นะครับ อยู่ที่ 15 นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเทคนิคและก็แท็กติกอยู่ที่ 12 กับ 15 นะครับ ส่วนคุณสมบัติทางด้านจิตใจนะครับ ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี Very Good 15 Good 12 แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะค่อนข้างต่ำ แต่ว่าแล้วแต่เซฟนะครับ บางเซฟ ค่าพลังตรงนี้ก็จะดีนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะได้กันนะครับ โดยค่าใช้จ่ายนักเตะคนนี้ไอ้โค้ชคนนี้ก็อยู่ที่ 2,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ จะได้ 4 ดาวไปใช้งานนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นโค้ช Defense นะครับในเรื่องของ Tactic นะครับ คนนี้นะครับชื่อว่ามิเกล ดาโกสติโนนะครับ เป็นชาวอาร์เจนตินาอายุ 53 ปีนะครับผม จุดเด่นเลยครับ ชัดๆก็คือ Defense นะครับ ระดับ Outstanding ก็คือ 18 นะครับ แล้วก็ <coughs> Tactic นะครับ Very Good อยู่ที่ 15 แล้วก็คุณสมบัติทางด้านจิตใจนะครับ ก็คือ 15 ทุกอันเลยนะครับผมก็ ค่าใช้จ่ายของโค้ชคนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ในราคา 2,300 ปอนด์นะครับ ต่อสัปดาห์นะครับ จะได้ 4.5 ดาวไปใช้งานนะครับผม ส่วนโค้ชนะครับในเรื่องของ Defense ในเรื่องของ Tactic อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็น พอลโรบินสันนะครับ จะเป็นโค้ชผู้รักษาประตูที่เราเคยเห็นในอดีตนะครับผมก็คนนี้นะครับก็จุดเด่นก็คือ Defense นะครับอยู่ที่ 15 นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Tactical อยู่ที่ Average ก็คือ 10 นะครับ แล้วก็คุณสมบัติจุดเด่นก็คือคุณสมบัติทางด้านจิตใจ ทั้ง 3 อันค่อนข้างดีมากนะครับ โดยค่าใช้จ่ายของโค้ชคนนี้นะครับก็อยู่ที่ 2,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ เราจะได้ 4 ดาวไปใช้งานกันนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของโค้ช Attack ในเรื่องของ เทคนิคนะครับผม โดยคนนี้เด่นมากๆครับ ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วครับ ก็คือเดนิสเบอร์แคมป์นะครับผม เป็นชาวเนเธอร์แลนด์อายุ 56 ปีนะครับ ก็จุดเด่นของเขาที่ชัดเจนเลยก็คือในส่วนของเรื่องของ Attack นะครับ อยู่ในระดับ Very Good ก็คือ 15 แล้วก็ เทคนิคนะครับ อยู่ในเรื่องของ Agility ก็คือ 20 เลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติทางด้านจิตใจก็ค่อนข้างดีนะครับ 15 18 12 นะครับผม ซึ่ง <coughs> โค้ชคนนี้นะครับก็ค่าใช้จ่ายนะครับจะอยู่ที่ 2,000 นะครับ ถูกมากเลย 2,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ เราจะได้ 4.5 ดาวมาใช้งานนะครับผม คนต่อมานะครับในตำแหน่งของ Attack ที่เป็นแบบเทคนิคนะครับ จะมีชื่อว่า Alexander Sidler นะครับผมก็เป็นชาวเยอรมันนะครับ อายุ 51 ปีนะครับผมก็จุดเด่นนะครับก็คือ Attack นะครับจะเป็น Outstanding เลยก็คือ 18 นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Tactic แล้วก็เทคนิคนะครับอยู่ที่ 12 นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติทางด้านจิตใจก็อยู่ในที่ 12 ทั้ง 3 อันเลยนะครับผม ค่าใช้จ่ายคนนี้จะ <coughs> ค่อนข้างแพงหน่อยนะครับ จะอยู่ที่ 8,000 นะครับผม แล้วก็จะได้ 4 ดาวนำไปใช้งานกันนะครับผม ต่อมานะครับเป็นโค้ชในเรื่องของ Attack แบบ Tactic นะครับผมก็จะชื่อว่า เปรกีริโน มาตาเซเรลัสโซนะครับผมก็เป็นชาว USA นะครับ อายุ 47 ปีนะครับผมก็ Attack อยู่ที่ 15 นะครับ แล้วก็ Tactic อยู่ที่ 15 แล้วก็ในเรื่องของคุณสมบัติทางด้านจิตก็โอเคนะครับ 12 15 12 นะครับผม โดยค่าใช้จ่ายคนนี้นะครับจะอยู่ที่ 2,200 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ เราจะได้ 4 ดาวไปใช้งานกันนะครับผม คนสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของเรื่อง Attack ที่เป็นแบบ Tactic นะครับผมจะชื่อว่าเซบาสเตียน เกฟเฮิร์ตนะครับ เป็นชาวเยอรมันนะครับ <coughs> อายุ 41 ปีนะครับ ก็ <coughs> จุดเด่นก็คือในเรื่องของ Attack นะครับ อยู่ที่ 15 แล้วก็ Tactic ก็อยู่ที่ 15 นะครับ แล้วก็ค่าพลังในส่วนของคุณสมบัติทางด้านจิตใจนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 12 15 นะครับ แล้วแต่เซฟของเพื่อนๆนะครับผม ก็คนนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ จะอยู่ที่ 5,000 ปอนด์นะครับ ต่อสัปดาห์นะครับ จะได้ 4 ดาวไปใช้งานกันนะครับผม โดยเหล่า Staff นะครับที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นะครับ ผมได้สร้างเป็น Staff Shortlist ไว้ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับลิงก์ได้นะครับในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการนำไฟล์ไปใส่ไว้ในเกมของเพื่อนๆทุกๆท่านกันนะครับผม โดยขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เอาไฟล์มาไว้ในที่ตัวเกมของเพื่อนๆนะครับ อย่างเช่นของผมอยู่ที่ Document นะครับ แล้วก็ Sport Interact นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก 2026 นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Shortlist นะครับ แล้วเราก็วางไฟล์ไว้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับพอเพื่อนๆวางไฟล์ไว้เรียบร้อยนะครับ เราจะมาตรงหน้าคำว่า recruitment นะครับ แล้วเลือกคำว่า Staff shortlist นะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนกดรูปเฟืองด้านขวาบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วคลิกคำว่า <coughs> load shortlist นะครับ หรือว่าจะคลิกคำว่า load into current ก็ได้นะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ ในการโหลดของ into current นะครับ ก็คือมันจะโหลดไปทับกับ default ของเพื่อนๆนะครับ อย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ default มันมีอยู่ที่0นะ แล้วผมเลือกแบบ load into เข้าไปนะครับ ผมเลือกไฟล์แล้วกด open โหลดนะครับ จะเห็นว่า default นะครับเป็น 18 ท่านนะครับ ก็คือเป็น list รายชื่อที่ผมทำไว้ให้นะครับผม <coughs> หรือนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะลองแบบโหลดแบบ shortlist นะครับ ก็กดปุ๊บ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ปุ๊บมันก็จะเพิ่มเห็นไหมครับ shortlist เป็น 2 อันเนี่ยครับมันก็จะเพิ่มมาให้อีกอันหนึ่งนะครับเป็น Mr. J Device 00 อันนี้นี่เองนะครับผมโอเค ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เป็นการกลับมาอาจจะพูดติดติดขัดขัดอยู่นะครับ อาจจะไม่ค่อย smooth นะครับ ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ